สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะมาสอนแต่งหน้านะคะทุกคน เย้ เรามาแต่งหน้ากันนะคะ เย้ นี่นะคะ
ทำอะไรขั้นตอนที่หนึ่งที่สองบอกด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่สอนน่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งก่อนสิคะ ขั้นตอนที่หนึ่งต้องทาแป้งก่อนค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งต้องทาแป้งก่อนนะคะ ปัดแก้มให้มัน สวยนิดหน่อยอะค่ะ นี่นะ ทุกคนไปซื้อที่ไหนนะคะแม่
ซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ซื้อได้ที่ สภาพ สิน
ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ
แป้งอะไรคะนี่ แป้งพับ
อันนี้ แป้งทับนี่นะคะ
อันนี้สำหรับเด็กนะคะ
อันนี้สำหรับเด็กไม่ใช่คุณผู้ใหญ่
อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ แป้ง จอร์นสันเด็กนะคะ
แป้งจอห์นสันเด็กนะคะทุกคน
ไม่แพ้ค่ะ
ไม่แพ้ไม่เป็นตุ่มอะไรอย่างนี้นะคะดูสิหนูก็ไม่เป็นตุ่ม
เบาๆนะคะ ทาแป้งเบาๆ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนแป้งพอหรือยัง
น่าจะ ไม่พอค่ะ แม่พอแล้วค่ะแป้ง
พอแล้วก็เก็บไว้ให้เป็นระเบียบค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปอ่ะ ทาตา นะคะหอนตาหนูมันพันแล้วแม่ก็เลยเอาไปทิ้งขยะแล้วค่ะ นี่นะคะใช้ของแม่ไปก่อนเดี๋ยวแม่บอกว่าจะไปซื้อใหม่ให้หนูก่อน ทุกคนรอคอยดูนะคะว่าหนูจะซื้อรุ่นไหน
ที่ไหนคะลูก
ซื้อห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ใส่ไหมคะทุกคน นะคะมันต้องหลับตาเดี๋ยวอะไรก็จะเข้าตานะคะดูสิดูสิ นะคะทุกคน อะไรคะแม่อะไร
แม่เช็ดอยู่ค่ะ
อะ
ลิปสติกไปทำให้เสร็จแต่งหน้าท่านผู้ชมอยู่ก่อน
นี่นะคะทุกคนแม่เช็ดลิปสติก
ลิปสติกแมวน้อยทำเลอะ
อิคิบะปีบูบาบู นี่นะคะทุกคนดูตามาเบะ มือตาได้ยังมือตาได้แล้วเพราะว่ามันจะ อีกหน่อยอีกหน่อย เราเริ่ม ตรงทาตรงนี้แหละค่ะแม่
ต่อไปค่ะทำทางสองข้างสิคะตาน่ะมีกี่ข้าง
สอนนะคะ อีกทีมาอี
ดูกระจกสิคะทาตานะคะ
ดูกระจกนะ ดูค่ะดูกระจกที่แม่ซื้อใหม่ให้นะคะดู สวยไหมคะทุกคน สวยไหมกระจกที่แม่ซื้อให้ใหม่นะคะ นี่นะ นี่ เราทาลิปสติกไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะสวยนะคะทุกคน คุณแม่ก็จะทาด้วยเหมือนกันนะคะคุณ
แม่ก็เป็นนักเรียนแต่งหน้ากับหนูไงหนูสอนไง
นี่นะคะทุกคน แม่เป็นนักเรียนหนูสอนค่ะ นี่นะคะทุกคน
เสร็จหรือยังคะตา
น่าจะ ยังไม่เสร็จ
6 นาทีแล้วนะคะ
ยังค่ะยัง
นานเกินไปแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยไหมคะ
มันไม่ออกแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
แต่ขั้นตอนต่อไปก็ ปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อย ก็
หนูชอบแอบเอาของเครื่องสำอางแม่มาเล่นเหรอ
ใช่ ขั้นตอนต่อไปก็ทาลิปสติก ลิปสติก ลิปสติก
เทคนิคการทาลิปสติกยังไงไม่ให้เลอะคะ ทายังไงไม่ให้เลอะคะ
ก็
ทาบอกท่านผู้ชมสิคะ
ทาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะทุกคน
เลอะไหมคะ
ไม่เลอะค่ะ ทำ ทุกคนไม่ง่ายอยู่นะคะแต่ว่าถ้าจะทาตาต้องหลับตานิดหน่อยก็จะไปแบบนี้นะคะ ทุกคน
โอเคค่ะ สวยแล้วค่ะ ปากสวยยังคะ
มันน่าจะ
ไปขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอน
ปิดก่อนค่ะ หมุนก่อนค่ะ เวลาเก็บ
เก็บแบบนี้นะครับหมุน มอง ไปขวา
ทำอะไรต่อคะ
ก็ทำมันนี้ค่ะได้
ไม่เอาหรอกค่ะอันนั้นน่ะ เด็กไม่ต้องทำหรอก เลอะ
อยากทำ
เอามันเลอะ
อยากทำ
วัดแก้มดีกว่าค่ะ ไป
แม่หนูขอวันนี้ได้ไหม
ไม่นี่ค่ะ ตาเยอะแล้ว มันจะเป็นงิ้วลิเกอ่ะ อ่ะ
แม่ปัดแก้มแล้ว
เอาละคะ สวยแล้วใช่ไหมคะนี่ ครบหรือยังคะ
ยังค่ะต้อง
เหลืออะไรคะ
เหลือแต่อัน ที่
ทำอะไร
แบบ
อันนี้คืออะไรคะ ขั้นตอนนี้คือวิธีอะไร
วิธีหนีบปลา
ขนดัดขนตา
ตัดขนตานะคะ
ค่ะ วิธีหนีบตาพะนะ
นี่นะคะทุกคน สวยอ่ะ
เร็ว เกินหลายนาทีละ10เดี๋ยวมันจะ10 นาทีละมันเกินเวลาค่ะ อ่ะ
อะไรอีกล่ะ
จบแล้วสวยแล้วมั้ง
อยากได้สวย
เหลืออะไรคะ
เหลืออะไรล่ะ
เหลือเขียนตาแม่เขียนให้
เขียนตา
อันนี้แม่เขียนให้อันนี้ต้องให้คุณแม่เขียนให้นะคะ
ค่ะ
หลับตาค่ะเพราะว่าเด็กยังเขียนไม่เป็นค่ะ หลับตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะบอกท่านผู้ชมสวัสดีค่ะปิดคลิปแล้ว ทำยังไงอย่าลืมติดตามหนูหนูจะสอนแต่งหน้าอะไรก็ว่าไป
อย่าลืมติดตามหนูช่องณิชาพาเพลินค่ะ
หนูจะสอนแต่งหน้านะคะครั้งต่อไปค่ะ
หนูจะสอนแต่งหน้าครั้งต่อไปก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ